สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรมน้องสอนพี่ล้างมือให้ถูกสุขอนามัยเพื่อป้องกันโรคมือเท้าปาก ศาลเยาวชนและครอบครัวจัดบรรพชาสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีสี่ชุมชนเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านวัดโรงเรียนและชุมชน
นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีสี่ชุมชนเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านวัดโรงเรียนและชุมชนค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีสี่ชุมชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมเป็นเกียรติพร้อมด้วยนายเพรัตน์อินริรายผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูอาจารย์โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสให้การต้อนรับคณะประชาชนในชุมชนต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเพณีสี่ชุมชนจำนวนกว่า สี่ร้อย คนณ สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายกุลเครือวีระประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงานและท่านดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้กล่าวว่าเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและห้าชุมชนแบ่งออกเป็นสี่สีได้แก่ ชุมชนร่วมแรงสีแสดชุมชนสันต้นปินสีแดงชุมชนหนองบัวสีฟ้า และชุมชนบ้านเหนือสามัคคีกับแม่สอดวิลล่าสีเหลือง เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสได้จัดการแข่งขันกีฬาสี่ชุมชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนได้สนใจเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพมากขึ้น รวมไปถึงยังเป็นการร่วมมือและสร้างความสามัคคีอันดี ระหว่างผู้นำและสมาชิกในชุมชน และยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนกับโรงเรียนอีกด้วย การแข่งขันกีฬาย่อมมีแพ้มีชนะ เป็นผลบ่งบอกให้เราทราบว่าทีมใดนักกีฬาคนใดได้รับการฝึกซ้อมและเตรียมการมาเป็นอย่างดี จึงทำให้ผลที่ออกมาประสบความสำเร็จ สำหรับผู้แพ้ก็อย่าท้อถอย ขอให้ฝึกฝนเตรียมตัวไว้ในโอกาสต่อไป ซึ่งการเล่นกีฬาจะเป็นผลดีต่อสุขภาพพลานามัย และยังเป็นการเสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของหมู่คณะ อันจะนำมาซึ่งความเข้มแข็ง และมีพลังของชุมชน และยังก่อให้เกิดการพัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนาสังคม ให้เจริญต่อไป ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าว
และพระมหากษัตริย์
ตามมาติดๆนะครับคนสวยแห่งชุมชนบ้านเหนือนะครับถือป้ายชุมชนนะครับคุณ ปัญญาวงปู่นะครับ พร้อมกับน้องน้องแหม่มนะครับดรัมเมเยอร์นะครับคนสวยของชุมชนบ้านเหนืออีกหนึ่งคนนะครับ
เจ้าแม่เจ้าบีถือป้ายให้ชุมชนบ้านเหนือสามัคคีและแม่สอดวิลล่านะครับ
ตามมาด้วยลูกสาวคนสวยนะครับพร้อมทำคุณแม่ก็ถือธงด้วยนะครับคุณพองศรี แล้วก็ ลูกสาวนะครับถือป้าย
ทราบว่าชุดนี้เดี๋ยวแสดงในพิธีเปิดด้วยใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่ครับน่าถือป้ายทั้งทั้งลูกทั้งหลานเลยนะครับคุณแม่ถือธง
ผม ผมเห็นไปประสานงานส่งรายการแสดงในพิธีเปิดมาสามชุดนะครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะครับกีฬาในช่วงเช้านี้นะฮะ
โอ้กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติจริงๆนะครับ
ตามมาติดๆนะครับ หมู่บ้านหนองบัวสีฟ้านะครับคัดเลือกมาเป็นพิเศษนะครับสาวสวย ทุกคนเลยนะครับวันนี้วันนี้ดูชุดชุดเป็นชุดอะไรครับเนี่ย เหมือนกับชุดชนเผ่าไม่ใช่มั้งฮะ <laughs> มาแล้วครับหนองบัวผ่านไปแล้วครับที่เรามีประเมินก็เหมือนกันใช่ไหมครับทั้งดอนแก้วทั้งชุมพลแล้วก็มาช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับผม ครับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดนั้นให้ความร่วมมือกันทุกโรงเรียนนะครับ
กับวง โยธวาทิตของโรงเรียนเทศบาลวัดบุญวาทของเรานะครับกำลังเคลื่อนผ่าน ท่านประธานในพิธีนะครับ ขับตามมาติดติดเรงฤทธิ์นะครับวันนี้
ครับสันต้นปีใช่ไหมครับ
สันต้นปิ่นครับ
ครับปกติแฟนซีเยอะนะครับแต่ปีนี้ขอซุ่มสักปีนั่นน่ะ
อาจารย์ครับตามมาติดๆนี่คืออะไรครับเนี่ยปั่นจักรยาน่
นี นะครับแสดงความจงรักภักดีปั่นเพื่อพ่อนะครับ
อ๋อสุดยอดเลยนะครับ Bike for Dad
ครับผม
เอาแล้วนะครับเครื่องเสียง เดี๋ยวถ้าเราจะให้ ทางเครื่องเสียงยุติการใช้เสียงเราก็จะให้มีคนวิ่งไปบอกมาแล้วกันนะครับตอนนี้ก็
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับอย่าเพิ่ง
ครับหลังจากนี้จะมีการแสดงพิธีเปิดอีกสามชุดเท่าที่ทราบนะครับคงจะ
นะครับ ครับผม
หลังแสดงพิธีเปิดจะให้ท่านได้สนุกสนานเต็มที่นะครับ
ทางชุมชนไหนที่จะมีการแสดงนะครับขอให้เตรียมไม่ว่าจะเป็นเทปซีดีนะครับที่ใช้ประกอบในการแสดงนะครับให้นำมามอบให้ทางกองอำนวยการด้วยนะครับ
ครับสีแสดรุ่มแรงครับท่านสีแสดรุ่มแรงเป็นสีสุดท้ายที่กำลังเคลื่อนขบวนผ่านท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับ ครับด้วยผู้สูงอายุในวัยขนาดนี้ รักในการออกกำลังกายนี้ลูกหลานนี่ดีอกดีใจนะครับ สบายสบาย
ครับที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับเป็นการแสดงของ ชุมชนหมู่บ้านหนองบัวนะครับ โอ้เต้นด้วยคนเต้นอยู่หน้านั่นแหละเต้นด้วย เอากันนะเดี๋ยวคนให้เป็นลมนะ ลองเพิ่ม ลองเพิ่มเริ่มหายใจตั้งปากแล้วนะ ไหน อ้าว อ้าว อ้าวสู้สู้ อ่าภาพนี้ต้องเอาไปขยาย อ่าเป็นความสามัคคี
มาถึงแล้ว เออ ยังครับยังครับแต่สะดุดนิดนึงเดี๋ยวเพลงต่อเลยครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรมน้องสอนพี่ล้างมือให้ถูกสุขอนามัยเพื่อป้องกันโรคมือเท้าปากค่ะ ที่บริเวณหน้าเสาธงของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดนายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการโรงเรียนมอบหมายหน้าที่ให้นางประนอมบุญยเสนาหัวหน้าแผนงานวิชาการระดับชั้นปฐมวัยของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนนำทีมเด็กนักเรียนอนุบาลจัดกิจกรรมน้องสอนพี่ล้างมือให้ถูกวิธีเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคภายในสถานศึกษา เนื่องจากการล้างมือให้สะอาด อย่างถูกสุขลักษณะอนามัยจะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆที่ติดมากับมือซึ่งอาจเป็นพาหะนำเชื้อโรคร้ายแรงเข้าสู่ระบบต่างๆภายในร่างกายของคนเราได้เช่นโรคไข้หวัดโรคท้องร่วงโรคผิวหนังอักเสบโรคตาแดงเป็นต้นและเพื่อเป็นการรณรงค์ให้เด็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนทั่วไปได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการล้างมือให้สะอาดจึงจัดกิจกรรมน้องสอนพี่ล้างมือให้ถูกสุขอนามัยภายในสถานศึกษาขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การดูแลรักษาสุขภาพที่ดีให้กับคณะครูและนักเรียนเพื่อผลักดันให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบเป็นศูนย์กลางในการรณรงค์รักษาสุขภาพของโรงเรียนและชุมชนในโอกาสต่อไป
แทนนักเรียนระดับอนุบาลวันนี้หนูและเพื่อนเพื่อน กับแม่มือค่ะหนูจะมาชวนพี่ที่ล้างมือค่ะเพื่อนเพื่อนพร้อมหรือยังคะ หนึ่งสองสามเวลาตัวร้ายต้องทำให้ใครด้วยการล้างมือ มือซ้ายถูนิ้วมือขวา
ศาลเยาวชนและครอบครัวจัดบรรพชาสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ที่วัดดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอด ศาลเยาวชนและครอบครัวจัดบรรพชาสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ โดยมีนายสมโชคมีมะแม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด เป็นประธานในพิธี และนายชัยยุทธเสนีตันติกุล ผู้พิพากษาศาลสมทบศาลจังหวัดแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน พิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ ในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในวโรกาส อันเป็นมิ่งมงคล ที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ในการบรรพชาสามเณรในวันนี้ มีผู้เข้าร่วมบรรพชา เป็นสามเณรและอุปสมบทพระภิกษุเป็นจำนวน สิบสาม รูป โครงการบรรพชาสามเณรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโครงการที่คณะสงฆ์โดยมหาเถระสมาคม เห็นชอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้น เพื่อให้หน่วยงานและประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการบำเพ็ญความดีและปฏิบัติธรรม ถวายพระราชกุศลเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้นำมาเป็นหลักประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป
โรงเรียนอิสลามศึกษาจัดกิจกรรมทำความสะอาดที่สาธารณะ Big Cleaning Day เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันพ่อแห่งชาติค่ะ
คณะครูนักเรียนทั้งไทยพม่าศิษย์เก่า โรงเรียนอิสลามศึกษานำโดย นายชิดขันแก้ว ประธานชุมชนอิสลาม และนายสมศักดิ์จิตจำนง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอิสลามศึกษา นำคณะครูนักเรียนพร้อมชาวชุมชนอิสลาม และผู้อาวุโสในชุมชน ต่างนำอุปกรณ์ ไปทำความสะอาดภายในโรงเรียนและรอบๆโรงเรียน รวมทั้งการทำความสะอาดสุเหร่าหรือมัสยิดและศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา และจัดกิจกรรม วันทำความสะอาด Big Cleaning Day ขึ้นมา
โรงเรียนอิสลามศึกษาก็ได้จัดกิจกรรม เป็นประจำทุกปีในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นกิจกรรมที่นักเรียนต้องเข้าใจในในสิ่งแวดล้อมรู้จักรักษาป่ารู้จักรู้จักรักษาต้นไม้ป่าไม้ นะครับต้นน้ำนะครับสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับถ้าถูกทำลายไปนั้นมนุษย์จะลำบากในภายภาคหน้า โรงเรียนอิสลามศึกษานั้นได้แบ่งกิจกรรมออกเป็นสาม สามกิจกรรมด้วยกันวันนี้ได้แบ่งออกไป ได้ไปทำความสะอาดที่บริเวณมัสยิดดารุลอิสลามจุดที่สองคือมัสยิดนูรุลอิสลามจุดที่สามคือที่สุสานหรือคูโบ แม่สอดโดยความร่วมมือจากประธานชุมชนคณะกรรมการมัสยิดนูรุลอิสลามกรรมการสถานศึกษาและคณะครูนักเรียนโรงเรียนอิสลามโรงเรียนอิสลามศึกษาเป็นโดยดีกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ที่ได้รับความ จากที่เด็กทำแล้วเด็กมีความสนใจและเด็กมีความตั้งใจในสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งชี้แจงให้นักเรียนนั้นไปรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาครับ
พัฒนาชุมชนอำเภอพบพระประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อเตรียมการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชนบอกกล่าวเล่าขานประสานงานประสานใจเครือข่ายพัฒนาชุมชนและภาคีค่ะ นายพิพัฒน์ปิ่นทศิริพัฒนาการอำเภอพบพระพร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจัดประชุมบอกกล่าวเล่าขานประสานงานประสานใจเครือข่ายพัฒนาชุมชนและภาคีโดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่แกนนำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินคณะกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้ชุมชน ประธานศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนหรือสอชต เพื่อชี้แจงและร่วมวางแผนการขับเคลื่อนงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้นำอชกลุ่มอาชีพกว่า แปดสิบ คนเข้าร่วมประชุมดังกล่าวนายพิพัฒน์ปิ่นทศิริพัฒนาการอำเภอพบพระกล่าวเพิ่มเติมว่ากิจกรรมภายในงานพัฒนาตามรอยพระบาทจอมปราชญ์การพัฒนาระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นิทรรศการสืบทอดพระราชปณิธานสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงบริเวณลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดตากมีนิทรรศการ เก้า อำเภอซึ่งอำเภอพบพระ มีการจัดนิทรรศการ Royal Fabric จากน้ำพระทัยสู่เส้นใยแห่งความจงรักภักดีพิธีเปิดงานวันพัฒนาโครงการตามรอยพระบาทจอมปราชญ์แห่งการพัฒนาในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบแปด โดยนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงาน และเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที การแสดงการเดินแบบชุด Royal Fabric จากน้ำพระทัยสู่เส้นใยแห่งความจงรักภักดี ผลิตภัณฑ์จากผ้าใยกัญชง และผ้าทอพื้นเมืองชนเผ่าปกากญอ อำเภอพบพระ นายพิพัฒน์กล่าว
โรงเรียนบ้านเจดีโคเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โรงเรียนบ้านเจดีโคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง จัดการแข่งขันกีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านเจดีโคะ ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด โดยมีนายสมพงษ์กาญจนะคงคา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเจดีโคะ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ประกอบด้วย ตัวแทนนักกีฬาจากหน่วยสีต่างๆ จำนวน สี่ หน่วยสี คือ สีชมพู สีเขียว สีม่วง สีฟ้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์หลักมุ่งเน้นให้นักเรียน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักให้อภัย เพื่อให้นักเรียน หันมาสนใจการกีฬา การทำงานเป็นหมู่คณะ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเพื่อให้นักเรียนรู้จักการวางแผนในการทำงานร่วมกัน มีการแข่งขันในประเภทต่างๆ คือ กรีฑา ฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ แชร์บอล แฮนด์บอล รวมนักกีฬาและกองเชียร์ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย คน
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ